สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับช่องเกษตร channel วันนี้ผมจะมาพา พาทุกท่านมาดู เกษตรหลังบ้านที่ผมปลูกนะครับ หลังบ้านของผมเอง มีทุกอย่างครับ นี่มะเขือพวงครับ เขือพวงนะครับนี่ กำลังติดดอก นี่กล้วยหอมทองครับ หอมทองครับ นี่มะนาว พันยักษ์ อันนี้มะนาวแป้นครับ นี่มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม นี่กล้วยหักมุก กล้วยหักมุกครับ แล้วก็มีเขียวเสวยมะม่วงเขียวเสวยนะครับ กำลังติดดอก แล้วก็มี มะละกอครับ อันนี้ส้มโอครับส้มโอพันธุ์ ทับทิมสยามนะครับส้มโอ กำลังติดลูกครับ อันนี้ส้มโอที่ผมเพาะไว้ครับ นี่มะนาว ที่ผมเพาะไว้ นี่ครับ กำลังเพาะไว้เลย อันนี้พลูครับพลูเขียวหมาก อันนี้มะนาวในบ่อซีเมนต์นะครับ กำลังติดดอกเยอะแยะเลยครับ อันนี้มะละกอนะครับ มะละกอ พันเตี้ย ผมได้เม็ดมาไม่รู้ ได้มา ไงเลยมาเพาะมันเลยขึ้นนะครับแล้วก็ปลูก นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมทำไว้ครับ อันนี้ก็จะเป็นผักชี ตะไคร้นะครับ ไคร้ ข่าครับนี่ก็คือมีข่า ข่านะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ต้นไม้ผักที่ผมปลูกไว้หลังบ้านเข้าคอนเซ็ปต์เกษตรหลังบ้าน กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มือใหม่